ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคาร วันอังคาร วันนี้วันอังคารพี่เพนว่างค่ะวันนี้ วันนี้รู้สึกจะมีลมลมเหมือนพายุจะเข้าทางไหนอะค่ะ ยังไงก็มาลงสังขะบ้านลันแต้มั่งเด้อ วันนี้พี่เพนจะพามาดูต้นพุทราสามรสนะคะ พุทราต้นนี้พี่เพนสั่งมาสามสิบต้นจากสวนลุงเป็งนะคะ ลุงเป็งแกบอกว่าถ้ามันออกลูกให้เด็ดทิ้ง ประมาณหกเดือน เดือนที่ห้าเดือนที่หกถึงไว้ลูกอะค่ะ ดูมันดกขนาดไหนพี่เพนให้ดู พี่เพนเสียดายมากเลย แต่มันจำใจดูดิ ทุกขั้วเลยค่ะ เนี่ย ดูดิ เนี่ยมันดกจริงๆเลยค่ะ ดู ดู นี่พุทราอายุสี่เดือนนะคะ เนี่ย ดู ดกมากเลยค่ะนู่น ดกมากมากดูค่ะ ดูดูดู พุทราสามรสจำใจต้องเด็ดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็จะไว้ทานมั่งสักลูกละสิบเออต้นละสิบลูกดีกว่าเนอะอยากได้ชิมว่ารสชาติเป็นยังไง จะได้ทำตามขั้นตอนที่ลุงเปงบอกมาทุกอย่าง สวนลุงเปงจะเป็นสวนพุทราสามรสที่ดังนะคะ อยู่ที่อุบลอำเภอสหวีระวงศ์ ลุงเปงแกทำ มาเป็นยี่สิบปีแล้วค่ะ น่าปลูกมากเลยพุทราสามรสพี่เพนเลยลองลองดูที่จะปลูก พี่เพนอยากปลูกประมาณสี่ไร่อะไรค่ะ แต่พี่เพนยังไม่มีทุนก็เลย ลองสั่งมาก่อนสามสิบต้น ทีนี้ก็รอต้นพันธุ์ต้นพันธุ์เขาขายดีมากเลย เนี่ยค่ะ มันต้องเด็ดทิ้งอ่ะ มันก็เสียดายสิอย่างเงี้ยดูดิอู้ดูต้นแต่ดูต้น มันก็สมควรจะเด็ดอะค่ะ ดูต้นพี่เพนดูมันล้มเลยค่ะ คือมันเอียงอะมันหนักข้างอะ จำเป็นต้องเด็ดจริงๆ ก็เลยต้องมานั่งเด็ดทิ้งเนี่ยค่ะ ต้องเด็ดอย่างนี้เลยค่ะเนี่ย เนี่ย น่าเสียดายมากเลยดู เด็ดทิ้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่เพนก็ไว้รู้สึกจะต้องเออพี่เพนจะไว้ประมาณสิบลูกดีกว่า เนี่ยค่ะ เด็ดทิ้ง เอาไปทำปุ๋ยทำอะไรต่อไป มันทำให้ต้นจะแกรนไม่โตเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันเอา อาหารมาเลี้ยงต้นมัน ซึ่งต้นมันยังไม่แข็งแรงมันเพิ่งอายุสี่เดือนเองนี่ ดูดิ ต้องเด็ดทิ้งหมดเลยดูกิ่งนี้พี่เพนให้ดูโอ้ยสะออนครับสะออนเจริญแหละขมิ้นเขาบอกเจริญแหละ เยอะมากเลยค่ะดู สุดๆเลยค่ะ โอ้ แต่ก็จำใจต้องเด็ดยังไงจะได้พี่เพนจะไว้สักสิบลูก เพื่อที่จะชิมเกือบจะทุกต้นเลยค่ะ ที่ดกอย่างเงี้ยค่ะ พี่เพนให้ดูแค่ต้นเดียว เนี่ยค่ะ ดูทางนี้อู้ยดกมากๆเลยมีแต่ลูกพุทราเต็มต้นเลยค่ะ เนี่ยฮะ โอเคยังไงพี่เพนขอทำงานก่อนนะ สวัสดีจ้า